สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของความหนาวแล้วก็ฤดูหนาวนะครับผมบางรายหนสือ่าอยู่กับตองนะซ้ำถอดตะควาลาถึงตอนนี้สันนิยมสันสัมปชะตองตะควาลาแกงพุ้งนะสืออ่ะไมสิอริสุดธ์องวงหนาวฤดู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 หนาวตะควาลาหนะสืออนะยังต่อชงอากาศหนาวอากาศหนาวอากาศหนาวกรุณาถอดได้ ทขวาล่างนะืออาก işte. าศก็โนอนข้ามหนาวกโนควาเอ่ข้ามวานีปูสมัยเราข้ามควาหนีปูเเดียอ่ทว่าเนี่ยเสือเไทยหนาวอากาศหนาวนะ่ิเสืออ่ม่มีดอกเอ่ขควาทวามื่อเันทาเนี่ะเนาะสอบมากแค่แค่เนาะเดอดอพุงอากาศหนาวมากอากาศหนาวมาก โปรซอมากก็แค่สนนาถอดแดแต่ความื้ันทาอธิปาทานี่เนาสียหนะมมมีนับถความื้อจันทาเนาะอากาศหนาวมากไมเรอย็นวงนาวรู้สึกหนาวรู้สึกหนาวรู้สึกหนาวกรุนาวนถอดแดจากควสีน้าคว้ารอดทมแรู้สึกกรุนาวสีน้าหนาวกรุนาวคว้านะมั้งรู้สึกหนาวกรุนาว สีนาคว้าเราจะเสือเพราะรูม so um, ินด็อกพอคว้าเต้าควาจะชีไปรูมเราจะนอนนอนอ่าไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยหนาวเนื้อเสือนะพอคว้ากันเต้าควาจะชีไปรูมเนื้อเสืออ่าคว้าคว้าเต้าลาลาจะนอนนอนไม่หนาวไม่หนาวเลยสอนเลยแค่แต่ละห้อะไม่หนาวไม่หนาวยังตัวชงเนาะ ตะลีคว้าตะลีคว้าหนาวแฮลมหนาวลมหนาวปีชองเนาะลมเนาะลมหนาวตะลีคว้านะสิวลมกรุณาตะลีหนาวกรุณาคว้านะวั้ลมหนาวกรุณาตะลีคว้านะสิวลมหนาวพัดมาลมหนาวพัดมาลมหนาวพัดมาเนาะ ทลีควะมาเล่นนะสิครทลีควะมาเล่นจะ้ะยังตะชงหนาวเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวกรุณาถอดและเชงตานพี่นี่กับคว้าต้อนในนี้มีสนกี่ก็คาด้วยเชงก็นะยังหนาวเสื้อกันหนาวกอ้เหี้เสื้อกันหนาวไปเนาะเสื้อกันหนาวถึงที่นหนาว,วเอนนวเอ,นนนนอไม่รู้เลยมีดอกจูชุบพุ่งนะจ๊ะนะถุงมือ ยังตะโสงน้ำใช้สิทธิมม์โสน้ำมีโน่ข้างชุบไล่อคังชุบละละมอจ่านะสิยบอกขงชุบมอจา่าแตเน้อยอะไรถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้าไมาเสียบอกมันสิดอกแข็งเอออาจะปัตตเคข็งเออขลางเนาะอยสั้นดรอเล็นตะคอกตีด้วเนาะฤดูหนาวตวะควาลาอากาศหนาวตวะควาอากาศหนาวมากตะควาเมื่อจันทา รู้สึกหนาวสนา,วาคว้าไม่แขยหนาวปอควางอะเต้าไม่หนาวควาเต้าลมหนาวตะลีคว้าลมหนาวพัดมาตะลีคว้ามาเลินเสื้อกันหนาวแชงเชงซุกแชงคำลาถุงมือ,อจูชุบถุงถุงเท้ามอจ่าหนาเสือไนจูตังหน้าเสือ